สวัสดีค่ะ คลิปที่แล้วทำปลากระพงนึ่งมะนาวจากกล่องสุ่มกันมาแล้ว คลิปนี้มาทำขนมหวานเต้าส่วนธัญพืชทานแก้เผ็ดกันค่ะ เริ่มจากเทน้ำเปล่า 1 ลิตรลงในหม้อ ตามด้วยใบเตยมัด ในคลิปใช้ใบเตย4ใบมัดรวมกัน ใช้ไฟแรงต้มน้ำให้เดือด แล้วใส่น้ำตาลทรายลงไป คนให้น้ำตาลทรายละลายจนหมด ใช้ไฟกลางต้มต่อจนน้ำเชื่อมงวดลงเล็กน้อย ระหว่างที่รอมาผสมแป้งมันกับน้ำเปล่ากันดีกว่าค่ะ ใช้แป้งมัน 3 ช้อนโต๊ะผสมกับน้ำเปล่า 60 ml คนให้เข้ากันดี หลังจากนั้นให้ตักใบเตยออก ค่อยๆเทแป้งมันที่ผสมแล้วลงไป และให้คนไปมาอยู่ตลอด ทยอยใส่แป้งมันและคนแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมด หลังจากนั้นให้คนต่ออีกสักนิดนึง จนเห็นว่าน้ำเชื่อมมีความเหนียวและข้นขึ้นแล้ว ให้นำธัญพืชที่เตรียมไว้ใส่ลงไป โดยใส่ธัญพืชและคนสลับกันไปจนหมด ส่วนธัญพืชที่ใช้ให้นำไปนึ่งหรือต้มให้สุกก่อน ในคลิปใส่ธัญพืชเท่าที่มีติดบ้าน ก็จะมีลูกเดือย ถั่วแดง ถั่วเขียวเราะเปลือก และข้าวโพด สามารถใส่แปะก๊วยหรือธัญพืชอื่นๆตามชอบได้เลย เมื่อคนจนเข้ากันดีแล้ว ปิดไฟและยกลงจากเตาได้เลย ขั้นตอนต่อไปมาทำกะทิที่ใช้ราดขนมกันค่ะ ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ไปตลาดก็จะใช้เป็นกะทิกล่องที่มีอยู่ติดบ้าน เทกะทิกล่องหรือหัวกะทิคั้นสดลงในหม้อ ขั้นตอนนี้ยังไม่ต้องเปิดเตาค่ะ เสร็จแล้วเทแป้งข้าวเจ้าลงไป คนให้แป้งข้าวเจ้าละลาย เมื่อคนจนแป้งข้าวเจ้าละลายเข้ากันดีกับกะทิแล้ว ให้เปิดเตาได้เลย ใช้ไฟกลางและคอยคนแบบนี้อยู่ตลอด พอกะทิมีความข้นขึ้นแล้วให้ใส่เกลือลงไป และคนต่อจนเกลือละลาย เสร็จแล้วปิดเตาได้เลย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนจัดเสิร์ฟขนมกันค่ะ ตักขนมใส่ชามแล้วราดด้วยกะทิ เพียงเท่านี้เต้าส่วนธัญพืชก็พร้อมทานแล้วค่ะ ยังไงแล้วขอตัวไปทานขนมก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ